พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันเอา ถังขึ้นมาเด้อ ถังน้ำที่เห็นนะคะ โอ้เก่งแห้งไร เอ้ย พี่น้องคะมาลุ้นไปน้ำกันเด้อว่าเพิ่นจะเอาแท่งน้ำขึ้นมาได้บ่ค่ะ อันนี้มันจะเป็น นี่เนาะค่ะมันสิสูงค่ะพี่น้อง กำแพงจะสูงนะคะเอา เฮาก็สิเอาเขาปองนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิเอาขึ้นได้บ่เก่งขนาด ไปน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าข้างประตูหน้าต่างฝั่งนนบ้านฝั่งนนเอาเขาบ่ได้เฮาต้องเอาเขาข้างๆบ้านนะคะพี่น้องเฮามาลุ้นไปน้ำกันนะคะว่า ลองดูเอาเอา อืม ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องค่ะลุ้น โอ้ ถังบักง่ายเลยค่ะพี่น้องค่ะ
Chini kabisa. Hapo.
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้บ่เนาะ โอ้โอ้ พี่น้องจ๋าเก่งเก่งเก่งสู้สู้
Hapa ni kwa juu mangi. Yaani balance yangu ukuta tu.
ได้บ่เนาะ
Yaani hapo ile ndio imekwama kwenye hizo ngazi za kijiji kijiji zinazingua.
Uko kwenye uko kwenye ngazi kwa fresh.
สูงนะคะพี่น้องค่ะ สูงมากเลย รอบบ้านเอาขึ้นบ่ได้ อ่ะหนึ่งสองเชียงแรงเชียร์ โอ้อุ้ย เอ้ย โอ้ย อ้า ลุ้นไปน้ำกันเด้อ คนดึงกับดึงข้างล่าง คนน่ะเพิ่นเก่งขนาดพี่น้องโอ้ย
Hapo tulia. Tulia.
Ngoja tena nisimame. Ngoja nisimame kwa juu hapo.
ว้าย
Oa. Oa hii hapo mlango mkuu. Kweli fresh na kamba hiyo, yaani ili kienda huko isidumbukie kule.
ถังบักใหญ่ค่ะพี่น้องเอาขึ้นมา
Wengine sasa msishike kamba kamba yote hapo wote. Ndio wengine kama wakati ndio ikishuka chini tu na hali hapo kulishika hapo.
โอ้ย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  เอาลงอย่าง ไหนเนาะ
Mdogo mdogo.
โอ้ยโอ้ย
Mdogo mdogo.
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
Oa sasa zuia ni huko inakuja kwenu.
คนเก่งเก่งเก่งหล่นไปนะเพิ่นเลยหล่นไปนะเพิ่นค่ะหล่นไปนะเพิ่น
Nenda wapi?
ค่ะเอาขามกำแพงมาแล้วก็จะเอาขึ้นชั้นสองชั้นสามพี่น้องเมืองเด้อความสามารถของคน
Hapo mahali tulipolishika kule.
เก่งขนาดค่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อลุ้นไปพร้อมๆ
Hii kama itakiwa kupandisha juu pale.
กันค่ะพี่น้องค่ะ
Ndio ishike pale. Hii kama ndio kule, jamaa ishike.
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ กำลังขึ้นมาชั้นสองอันนี้เป็นชั้นสองโอ้
Unajua unajua baba.
เก่งเก่งโอ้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 
Panda chapo kwanza hapo mrefu wewe. Kazi kazi jamani.
โอ้โอ้ย
Kazi.
Azuia hapo hapo.
อ่าได้ชั้นสองแล้วต่อไปขึ้นไปชั้นสามค่ะพี่น้องค่ะ
Na sasa hapo ngoja sasa unakaa hapo. Sisi tunalisukuma kwa hivi kama unasukuma kwa nje. Wewe unataka ongeza nguvu juu kule. Lakini angalia
ค่ะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็จะเอาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพุ่นเด้อข้างบนพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะและแล้วเอ้าและแล้วก็เสร็จนะคะคนขึ้นไปได้ค่ะ
Poa vipi?
เสร็จเลยเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วจ้าพอนเสร็จแล้วคนเก่งของเราคนเก่ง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 
Sana hatari hatari.
คนเก่งอ่ะซานเตอ่ะซานเต
Sasa lakini jasho vuka nyingi sana mwili zima.
ซานเตซานเตซานา
Balance kamba hiyo. Hii tunalishusha nyinyi mnalizuia, mnashika kamba tunashusha mpaka.
มันคือบ่มัดมัดลงลงเทละน้อยเทละน้อยวะออกเด้อมึงเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมึงเด้อล่ะ
Yaani kazi kuachia tu kamba tu mdogo mdogo.
อ่าเก่ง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 หลายค่ะเก่งเก่งเก่งโอ้
Thank you, thank you.
ว้าว ว้า
Thank you very much.
วว้าว thank you.